กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม ก็มาพบกันในยามดึกๆเช่นเคยนะครับผมอาจจะดึกมากบ้างดึกน้อยบ้างนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็จะดึกนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เมื่อคืนลงกี่รายการแล้วเนี่ยแปดหรือเก้ารายการผมจำไม่ได้แปดรายการมั้งนะก็ปิดกันได้เอ่อเรียกว่า ไปสี่รายการนะก็ถึงครึ่งนะแล้วยังมีแบบหลังไมค์แบบจากคลิปเก่าอีกนะครับผมก็กราบขอบพระคุณนะที่ยังเรียกว่าสนับสนุนกันตลอดเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะวันนี้มีของที่ว่าใหม่สดจริงเพิ่งได้มาสองรายการแค่นั้นเลยนะฮะก็คือนี่ฮะพิมพ์นิยมกับห้วยเขนนะฮะนี่ฮะ เอฟ ซี ถามกันมามากห้วยเขน มาดูกันเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับมีอะไรบ้างนะ องค์แรกนะครับนี่นะฮะพิมพ์ปั้นผงคุกลักนะ เก่าเจ๊เก่าจัดเก่าจี๊ดเลยนะมีจานด้วยนะฮะนี่ นะครับผม พิมพ์ปั้นผงคุกรักแม่อยู่มานานนะรักกันดีจังเลยนะองค์นี้นะครับผมเนี่ย มีทองด้วยนะทองเก่าด้วยนะครับ เอฟ ซี นี่นะฮะ สุดจี๊ดสุดจัดนะฮะ จำไม่ได้แล้วเคยเปิดเท่าไหร่นะวันนี้เปิด สี่พัน นะครับผม สี่พัน นะฮะอ่า ถัดมาที่พญาเต่าเรือนนะฮะพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานโอ้โหนะ อันนี้อยู่อึดอยู่ทนเลยนะเนี่ยฮะ มาถามกันเยอะนะแต่แบบ ก็ขาดทุนเยอะนะครับต่อขาดทุนเยอะนะครับผมพระฟอร์มนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะเจอกันง่ายๆนะเต่าฟอร์มแบบนี้นะฮะ เนี่ย เนี่ยนะครับดู สนิมจุดจ่ายตังค์นะครับจุดจ่ายตังค์นะฮะเนี่ย เนี่ย นี่นะฮะ หกพันบาทนะเปิดรา ราคาเดิมนะหกพันบาทนะครับผมนี่นะเปิดราคาเดิมเลย หกพัน บาทนะฮะ จากนั้นก็ข้ามไปดูข้างบนนะครับผมสิงงาแกะหลวงพ่อเดิมนะฮะ สิงงาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ นะ น่ารักเลยนะน่ารักน่าใช้ นี่นะ เอฟ ซี ก็มาถามกันเยอะจริงๆนะฮะ สิงตัวนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่โดนกันนะครับยังไม่โดนกันนะฮะ เขาเรียกว่าขาวนมข้นเลยนะขาวนมข้นนะฮะ เปิดเท่าไหร่ไม่รู้เคยเปิดเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะครับ เอฟ ซี นะเปิด หกพัน นะ เปิด หกพัน เหมือนเดิมนะฮะเปิด หกพัน เหมือนเดิมนะฮะ ไม่รู้ว่าเหมือนเดิมหรือเปล่า ราคานี้อาจจะเคยเปิดถูกหรือเปิดแพงกว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะยังไงก็ทักมาทักท้วงกันได้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ หลวงปู่สุขนะฮะโอ้โหโคตรชอบเลยเนื้อนี้นะทั้งการใช้อะไรต่างๆนะครับผม น่ารักมากนะฮะ แต่บางอย่างอย่างที่บอกแหละผมชอบ เอฟ ซี อาจจะไม่ชอบก็ได้นะหรือว่า เอฟ ซี ชอบผมอาจจะเอ้ย ก็เฉยๆอะไรประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะเนี่ยแต่ก็มีคนถามเยอะนะแต่แบบพอเปิดราคาไปก็นะฮะเนี่ย เนี่ยนะฮะแล้วพระเขาใช้จริงซะด้วยเนี่ยไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ เนี่ยเขาเหมือนกับตัดชิดใหญ่นะหรือว่าพิมพ์อาจจะเรียกว่าพิมพ์ประภามณฑลข้างเรียบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ประภามณฑลข้างรัศมีแล้วนี่ข้างเรียบไง นะ เนี่ยนะข้างเรียบนะครับ สุดคลาสสิกเลยนะผมว่าคลาสสิกมากนะฮะ เอา หกพัน นะฮะ หกพัน บาทนะฮะ แล้วก็ ลูกอมนะฮะลูกอมนะฮะ เนี่ยเจ้าของก็ตีว่าเป็นแร่บางไผ่นะลูกอมแร่บางไผ่นะครับผม นี่ฮะ ตอนนี้ก็มีมาถามกันหลายท่านนะเรื่องเกี่ยวกับ โปรโมชั่นอะไรประมาณนี้หนึ่งแถมหนึ่งอะไรเงี้ยนะ ผมก็ยอมอึดไว้ก่อนเนี่ยนะฮะเพราะว่าช่วงหลังนี่ พระแบบ คือจะขายไม่ค่อยได้ราคาเหมือนเดิมอะนะฮะอย่างที่บอกแหละว่า อย่างสมมติเราซื้อมาสิบองค์นะสมมติเอาง่ายๆนะสิบองค์หมื่นนะครับ เอฟ ซี แล้วสมมติอะเอาอย่างแบบดีเลยนะขายไปได้องค์ละ ห้าพัน แต่ขายได้แค่สององค์ก็แค่ เสมอตัวใช่ป่ะ เอฟ ซี เหลืออีกแปดองค์ แปดองค์ก็อาจจะเปิด สองพัน สามพัน อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะอ่า ก็ยังยังจะเหลือเหลือถือว่าติดมือนะครับเพราะบางอย่างก็ยังมองไม่เห็นกำไรนะฮะถ้ารีบเอามาเลอะไรประมาณนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะโดนกันลูกค้ากันหรือเปล่านะเพราะผมก็ บอกหลายๆครั้งว่าบางทีพระเนี่ย มันไม่อยู่ที่ราคานะครับมันไม่อยู่ที่ราคาว่าเออถูกหรือแพงนะคนที่ว่าเออต่อให้ถูกมากแค่ไหนเนี่ยถ้าเขาไม่ชอบเนี่ยเขาก็ไม่เอานะพระเนี่ยบางครั้งให้ฟรียังไม่เอาเลยนะนี่นะครับผมแต่ถ้าเออเราก็ใจเย็นหน่อยอ่ะถือยอมถือยอมรอหน่อยนะ รอ รอคนรักคนชอบนะก็อาจจะได้ราคานะครับก็ที่เหลือก็อาจจะแบบไม่ต้องเหนื่อยมากในการที่จะ หาของนะครับผมแต่ถ้าแบบเอา มาเลมาอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยววันดีคืนดี เอฟ ซี มาถามเออองค์นั้นยังอยู่ไหมครับองค์นี้ยังอยู่ไหมเท่านั้นเท่านี้ได้ไหมโอ้โห เราก็แบบ แถมไปซะแล้วนะฮะ เอฟ ซี นะครับผมนะฮะถึงบางครั้งเนี่ยจะเหมือนแบบไม่มีทุนแล้วอะไรเงี้ยขายถูกๆก็ยังได้ขายเท่าไหร่เท่านั้นแต่แบบมันเหนื่อยเวลาที่ว่าไปหาของเพราะเราก็ต้องลงทุนเอ่อเขาเรียกว่า ค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำมูกน้ำมันอะไรเงี้ยนะครับ เอฟ ซี ก็ยังนั่นอยู่นะครับผมเพราะว่าอย่างอย่างว่าแหละผมก็ไม่ได้ว่า เน้นแบบขายเอาจำนวนหรือว่าอะไรนะครับผมก็พยายาม คัดคัดนะฮะพยายามที่จะคัดของดีมีคุณภาพมาให้นะครับ เอฟ ซี นะฮะอ่ะ รายการต่อไปนะครับผมอ่ะลูกอมเนี้ยก็ยังเปิดเท่าเดิมนะ หกพัน นะครับ เอฟ ซี นะฮะ แล้วก็อันนี้อ่านี่ฮะ เนื้อสำริดนะท่ามาไฟเนี่ยนะ ตามตำรับตำราก็บางคนก็ว่าพระอาจารย์แจ๊ะเป็นคนสร้างบรรจุกุนะ ให้หลวงพ่อเงินปลุกเสกบางตำราเขาว่าที่ว่าแต่ที่ว่าพูดกันมานานก็คือว่าเขาบอกว่ากรมหลวงชุมพรนะฮะเป็นผู้สร้างนะซึ่งเป็นศิษย์หลวงปู่สุขศิษย์หลวงพ่อเงินเนี่ย นะครับสร้างไว้นะครับผมเขาก็จะมีเมื่อก่อนเขาเรียกกันว่ากรุท่ามะไฟนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่จีวรถี่นะเนื้อออกสำริดเลยนะฮะแล้วก็มีคราบกรุนะผิวกรุคลุมนะฮะเนี่ย น่ารักเลยนะอันนี้เก่าจัดเก่าจริงนะครับเก่าจัดเก่าจริงนะฮะ เนี่ย เนี่ย นะ จี๊ดเลยนะครับผม เอาเท่าไหร่ดีนะครับผมองค์นี้ก็เปิดราคาเท่าเดิมเหมือนเมื่อวานนะฮะ หกพัน บาทนะครับผม มีใจก็ว่ากันนะครับ เอฟ ซี นะ หกพัน บาทนะครับผม นะฮะแล้วก็ พิมพ์ขี้ตาองค์นี้นะพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับผมนี่ก็นะ มีดีที่โลหะเลยนะครับผมเนี่ยดีดีที่โลหะผิวนะฮะกระแสโลหะเนี่ยนะครับผมใครเล่นโลหะนี่แบบเจอโลหะอย่างนี้นี่แบบอื้อหือนะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะฮะเจอโลหะเหลืองอมเขียวแบบนี้นะคราบไข่ต่างๆเนี่ยนะฮะเนี่ย ให้ดูกันแบบ เนื้อหาลึกมากนะครับ เอฟ ซี นะฮะ พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะฮะเนี่ย ดูกันแบบนี้เลยนะ เอฟ ซี นะฮะ เนี่ยใต้ฐานนะครับ องค์นี้ก็ เปิดเท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้แล้วนะ ว่าผมเปิดเท่าไหร่นะแปดหรือเก้าพันนะอ่ะวันนี้เปิด แปดพัน แล้วกันตรงนี้พิมพ์ตาห้าชายนะครับ ไงก็ทักทายกันได้นะครับผมต่อรองกันได้หมดนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ถ้าราคาไม่นั่นก็ แบ่งปันนะครับ เอฟ ซี นะฮะไม่ขาดทุนก็แบ่งกันนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อเดิมนะวัดหนองหลวงพิมพ์ฐานสูงนะ หล่อโบราณนะเนื้อออกสำริดหรือว่าผิวพายเงินนะครับ เนี่ยผมบอกตรงนะผมไปเจออยู่องค์นะองค์ดาราเลยนะองค์ขององค์ดาราของเซียนใหญ่เลยนะเซียนใหญ่เลยนะครับผมเหมือน เหมือนมากนะฮะเหมือนกัน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะเรื่องผิวพระนะ เรื่องผิวพระนะครับผมเนี่ยเรื่องเนื้อหาผิวพระพิมพ์ทรงนะครับผมนะฮะใครอยากรู้ว่าเป็นองค์ไหนอะไรไงทักมานะผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะอ่าใครอยากเห็นเอ๊ะเหมือนของเซียนไหนเพราะว่าบางทีเราก็ไม่อยากแบบเอารูปเขามานั่นนะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเออเอามาเอาเขามาเปรียบเทียบกับของเราทำไมอะไรประมาณนี้นะอ่านะครับเนี่ย ก็ใครอยากเห็นว่าเอ๊ะเหมือนองค์ไหนนะครับองค์นี้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมเอาลงให้ดูเดี๋ยวผมแบบ นั่นให้ดูเลยนะแล้วเนี่ยที่มาที่ไปดีด้วยนะครับผมเนี่ยเขาใช้อยู่นะครับผมก็มาถามกันอยู่สี่ห้าท่านนะเมื่อคืนแต่ก็ราคาไม่โดนกันนะ เนี่ยเป็นเนี่ยพระติดหน้ารถนะครับผม เนี่ยนะฮะ เปิดที่ เจ็ดพัน บาทแล้วกันนะครับ เจ็ดพัน บาทนะ พอดื่มหนองหลวงนี้นะงั้นก็ต่อรองกันได้นะครับผมไหวเท่าไหร่ก็คุยกันนะครับไหวเท่าไหร่คุยกันนะ ต่อรองกันได้ทุกองค์นะฮะต่อรองกันได้ทุกองค์นะครับ ถัดมานะครับตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดคำมังนะครับโอ้โหนะ สุดจี๊ดสุดจ้าจริงๆนะ ชอบมากนะชอบมากๆเลยนะฮะเนี่ยเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าเชือกเก่า เก่าจนแบบว่าเป็นก้นหอยอะที่เขาว่านะนะ เนี่ย เนี่ย เขาก็จะไม่แบบผิวจะไม่แบบนั่น เสมอกันนะเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะมีจุดที่เปื่อยมากๆนะจุดนี้นะครับเนี่ย จุดนี้เลยนะเปื่อยเนี่ยมากๆเลยนะแล้วก็มาตรงจุดอื่นก็ยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่า คลาสสิกนะมีเสน่ห์อีกแบบนะลงเขาเรียกว่าลงรัก รักยางไม้รักน้ำเกลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่จะเรียกกันนะ เขาก็เรียกเป็นว่ารักยางไม้กันแบบนี้นะครับผมเนี่ยเชือกเปื่อยมากนะ เปื่อยเป็นแป้ง ป่นเป็นแป้งแห้งเป็นผงอะไรเงี้ยแล้วแต่คุยกันนะฮะเนี่ย นะฮะ นี่อัวนะอัวทองเหลืองเชื่อมเงินนะครับ อัวทองเหลืองเชื่อมเงินนะครับ ยาวสามนิ้วนะถักกลายเกลียวนะครับผม น่ารักเลยสภาพใช้นะครับผม เปิดราคาเดิมนะครับเปิดราคาเดิมที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมอ่ะ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อ่า ถัดมานะครับมาดู หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับอ่านี่นะครับผม ก็ไปมะนะมะนังนะนั่นมานะไปเบียดมานะครับผมอย่างนี้นะฮะพิมพ์ใหญ่ไม่แต่งนะฮะจะว่าไม่แต่งก็มีแต่งนิดหน่อยนะแต่ไม่ได้แต่งข้างนะเนี่ยมีเหมือนแต่งตะไบแต่งอะไรเงี้ย เนื้อตัวหาเขียวปัดเลยนะแล้วตามซอกตามอะไรนี่โอ้โหนะ สุดๆนะครับ เอฟ ซี นะเนี่ยคาบบงคาบเบ้านะคาบกระแสแดง นะฮะ เนี่ย ดูกันแบบ ไม่ต้องมีกักกันนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เนี่ย เนี่ยฮะ อืม วันลำลำปึ๊กเลยนะ ลำปึ๊กเลยนะครับ พระถือว่าสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พระนี่ดูเหมือนเขาจะเคยเลี่ยม ของใช้เลี่ยมแบบเปื่อยๆนะเนี่ยถักลวดอะไรประมาณนี้นะฮะเนี่ยเพราะว่ามีร่องรอยการถูกเหงื่อนะเกล็ดกระดี่ขึ้นเนี่ยนะครับผม เนื้อเขียวนะเขียวปัดเลยนะฮะ เนี่ยตามสไตล์พระหล่อเก่านะเนี่ย ก้นก็เรียบปิ๊บเลยนะฮะเนี่ย นี่นะฮะ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยวันนี้นะครับผมตามใจ เอฟ ซี นะครับเนี่ย นะฮะ เปิด หกพัน นะครับ เอฟ ซี นะ เปิด หกพัน นะครับผมมีราคาในใจก็ว่ากันนะครับผม นะ สุดท้ายนะครับผม เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมมือรองนะครับเมื่อคืนนิยม เอ ไปแล้วนะวันนี้นิยมมือรองนะเราดูนะแต่งนะ แต่งแบบแห้งๆเก่าๆแบบธรรมชาติเลยตะไบแต่งฐานนะฮะฐานหน้านะฐานหลังนะครับผมนี่ฮะ โอ้โหโลหะแบบ น่ารักมากนะ ธรรมชาตินะธรรมชาติบ่งบอกเลยอย่างเงี้ยถือเรียกว่าอยู่ธรรมชาติไร้มารยาเลยไร้มารยา แต่งเติมเสริมแต่งเลยนะนี่ฮะ พิมพ์นิยมมือรองนะมือรองชัดเจนนะครับมือรองชัดเจนนะครับเนี่ยนี่นะครับผม นี่ตามซอกนะฮะซอกแดงนะ เหมือนกับ สนิมหรือว่ายาขัดอะไรสมัยโบราณนะครับผม นี่หน้านะครับ เนี่ย เนี่ย จุดตายจุดจ่ายตังค์นะผมจะให้ดูนะฮะ ตรงไหนรู้ไหม นะฮะทุกอย่างก็โอเคหมดนะฮะดูรักดูชอบดูน่ารักหมดนะฮะ พลิกมาใต้ฐานปื๊บนี่นะครับ เอฟ ซี นี่ นะฮะ เนี่ย จุดจ่ายตังค์จุดตายเลยนะครับผมเนี่ยรอยแต่งคือเขาแต่งดั้งเดิมเนี่ยเขาแต่งอะไรสักอย่างแต่งเข้ากรอบแต่งอะไรนะแต่หรืออาจจะแต่งเดิมๆมาแบบนี้นะเพื่อให้ อ่าเนี่ยสวยงามนะครับผมนี่นี่เป็นช่อนะแล้วดูคราบเบ้านะแล้วดูกระแสโลหะนะดูความเขียวของโลหะนะดูกระแสโลหะความเก่าที่ว่าผ่านกาลเวลานะครับเนี่ยฮะพระองค์นี้นะผ่านการคล้องใช้มานะครับ ของผ่านการคล้องใช้ใส่ เขาเรียกว่าตลับมานะครับ เอฟ ซี เนี่ยฮะ นี่ นะฮะ นี่ใต้ฐานพระแท้เลยนะครับอย่างนี้นะครับผม จุดจ่ายตังค์นะครับ เอฟ ซี นะนี่ นี่ ตะไบหยาบๆนะฮะ น่ารักมากนะครับน่ารักน่าใช้เลยนะครับผม องค์นี้ก็ขออนุญาตเปิดที่ หกพัน บาทเช่นกันนะครับ เอฟ ซี นะ หกพัน บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ ไม่มีแล้วเนาะจบแล้วนะฮะ หมดแล้วหมดทุกองค์แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ไวหน่อยนะครับไม่ยืดเยื้อมากนะครับผมประมาณสิบห้านาทีกว่าๆนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง หรือว่า add ไลน์ก็ที่เบอร์นี้ได้เลยหรือ add ไลน์ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนะที่ว่าอยู่ที่ใต้เบอร์โทรนะครับผม หรือ add ไลน์ที่ เขาเรียกว่า คิว อาร์ Code หน้าคลิปท้ายคลิปได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยท่านนะครับผม สวัสดีครับ